หญิงออนขอโทษแม่สามีหลังคลิปว่อนทะเลาะสาวสองในผับ จากกรณีมีเหตุดราม่าหญิงออนภรรยาตั้มวิชยะสะใภ้ดาราดังรุ่นใหญ่ กรณีเปิดศึกปะทะเดือด สาว แอล จี บี ที คิว เนื่องจากมีปัญหากันเรื่องบูลลี่เรื่องเพศ และหญิงออนก็ได้โพสต์ข้อความโต้กลับ เพื่อชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น จนมีการโต้กลับกันไปกันมาอย่างดุเดือด ล่าสุดหญิงออนโพสต์ชี้แจงรายละเอียดเหตุการณ์ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น และกล่าวว่า คนที่อยากจะขอโทษมากที่สุดคือคุณแม่ดวงดาวแม่สามี และพี่ตั้มวิชยะสามี และจากนี้จะรวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายและข้อหาหมิ่นประมาทผ่านโซเชียล พร้อมจะดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุด ซึ่งคุณดวงดาวขณะไลฟ์ขายของและพูดคุยกับ เอฟ ซี ตามปกติ และได้มีการพูดถึงดราม่าของลูกสะใภ้เพียงสั้นๆว่า ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ย่านะคะ ปัญหาของใครให้เขาไปจัดการกันเอง ย่าไม่เกี่ยว ย่าไลฟ์ขายของต่อดีกว่า ทั้งนี้รบกวนคุณผู้ฟังกรุณากดติดตามให้กำลังใจช่องสาระ news เพื่อนำสาระข่าวดีๆมาให้รับฟังกันนะคะ ขอบคุณค่ะ